สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 มกราเนาะ เมื่อวานวันที่ 9 ก็ได้มีโอกาสไปตรวจ PCR มาที่โรงพยาบาลนะคะ ปรากฏว่าผลออกมาก็คือ undetected นะคะ ก็คือไม่ติด แต่ว่าน้องชายก็คือติดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวให้ดูผังห้องก่อนว่า คือห้องเราอะมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนห้องน้องชายก็คืออยู่ข้างนอก แล้วก็มีห้องน้ำที่น้องชายต้องใช้ แล้วเวลาน้องชายเดินเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินทางนี้นะคะ ซึ่งประตูห้องเราก็มีอยู่ทางเดียวนะคะ ถ้าเกิดเปิดประตูไปปุ๊บก็เจอโควิดเลยนะคะ ก็เลยต้องอยู่ในห้องนี้เป็นเวลา 14 วันเพื่อรอดูอาการ แล้วเราก็เลยอยากเก็บบันทึกไว้ว่า 14 วันเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างนะคะ ฮัลโหล ว่า
เข้าไม่ได้อ่ะ
ใช้เมลโรงเรียนปะเนี่ย
ใช้เมลโรงเรียน
ไหนลองอ่ะเอาอีกรอบ เอาอีกรอบ
เข้าไม่ได้
จริงเหรอ
บอกคุณเจนให้เราเรียนเข้าไม่ได้
พักแอร์บ้างเปิดมาทั้งคืนแล้ว แม่ก็คือทำน้ำขิงร้อนมาให้นะคะ แม่ก็คือเตรียมเสบียงมาให้แบบพร้อม
วางให้มันถึงข้างใน
วัดออกซิเจนนะคะ เหมือนแบบวัดความดัน แล้วมันเป็นยังไง มีคนส่งสคสมาให้ที่บ้านนะคะ นี่เป็น artwork ของยาโนไทยนะคะ ไปติดตามกันได้ ผลงานดีมากๆนะคะ ขายของอีกแล้ว ทำไมขายของเก่งจังเลย
มามานะเหมือนปฏิบัติธรรมเลยอะ มาอยู่ห้องแบบว่านึกถึงตอนที่ไปปฏิบัติธรรมแล้วต้องอยู่ห้องคนเดียวอะอาบน้ำก็ต้องเอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
อ๋อในกุฏิ เดลิเวอรี่กล้วยหอม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดูปล่อยเหมือนขยะเลย บ๊ายบาย
เดินผ่านหน้าห้องนี้ต้องกั้นหายใจด้วยนะ เดินผ่านห้องน้ำ
<laughs> เวอร์ ทำไมเราถึงจะต้องมีอาหารตลอดเวลาด้วยไม่เข้าใจ Good night วันที่ 3 นะคะ ตื่นมาพร้อมไข่ลวก ชุดตรวจ ATK นะคะ เพราะว่า 3 วันแล้วต้องตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
วันพรุ่งนี้ค่อยบอกเจ้านายว่าผมไม่ค่อยสบายเมื่อวาน
ก็คือ ได้เพลงนี้มาจากพี่คนหนึ่งนะคะ เป็นเพลงที่
ฉันขอกลับไปนอนต่อ
เจ๋งดี เราต้อง <coughs> ตรวจ ATK นะคะ
โอเค นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะรีวิวแบบคร่าวๆให้ฟังก่อน มันคือเขาก็ว่าไปเรื่อยเปื่อย ท้ายที่สุดแล้ว
รอดแล้ว เย้
กูดีใจเหมือนกูติดอะไรแล้วแต่กู
แต่ว่ามันเหลืออีกแค่รอบเดียวเอง ติดแน่โชว์ความเป็นตัวเองให้เต็มที่
Can you say something?
Tim, I know you're trying to be sweet right now.
Okay, well, we will watch movies. We will not make movies together.
ขออภัยค่ะ ไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก
อันนี้มีแค่วิธีการเดียว แต่ว่ารู้สึกนะจะมีให้โทรด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าแชทน่าจะดีกว่า
วันที่ 5เพิ่งวันที่ 5เองอ๋อแต่มันช้าอย่างเงี้ย extrovert จะตายแล้วนะ
มีโอกาสทำมันแล้วมันสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ปัญหาอะไรสักอย่างชีวิตจริงมันเริ่มมาจากนะครับเราเรียกว่า innovation
กำลังทำบัญชีรายรับรายจ่ายใน Excel นะคะ ปกติคือจดลงแอปใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะต้อง take อะไรที่จริงจังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าค่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วนะคะ ก็คือเหมือนเป็นฟรีแลนซ์ที่หาตังมาเพื่อจ่ายค่า Adobe Shutterstock Epidemic Sound นะคะ และเจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้เองนะคะ ที่ทำให้เราซื้อของไร้สาระได้น้อยลงนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดมันเป็น format date นะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยมันเป็น 1 1 2022 ใช่ไหม
ช่องนี้นะคะก็คือจะเป็น Six Jar ของเราคือเราแบบเก็บเงินแบบ Six Jar อยู่แต่ว่าใน Six Jar คือมันจะมีแบบว่าเก็บไว้แบบห้ามใช้1แล้วก็ไว้ใช้1การศึกษาไว้ลงทุนซื้อของอันสุดท้ายคือบริจาคนะคะ ตอนแรกเราก็เก็บครบ Six jars นะคะ แต่ว่าดูสภาพตัวเองดูไปดูมาแล้วรู้สึกว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเยอะมากนะคะ ก็เลยเอาก้อนบริจาคอะมาอยู่ในก้อนที่ต้องจ่ายเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็เลยกลายเป็น five jars ในวิธีของเราเองนะคะ
คอนเทนต์กักตัวพี่อะเนาะ
ใช่ เป็นคอนเทนต์กักตัวอยากรู้ว่า 14 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และนี่ก็คือหน้าของผู้ที่ทำให้เราได้คอนเทนต์นี้นะคะ ขอ3คำนิยามตัวเองหน่อยครับ
ไก่หลอกเกิน
อยากบอกอะไรคนดูไหมคะ เช้าวันใหม่กับการเขียน screenplay ที่ไม่รู้ว่าเขียนถูกหรือเปล่านะคะ เพิ่งเคยลองเขียนเนี่ยแหละ ทำไมมันเล็กขนาดนั้นน่ะขยายยังไงอะรู้ละ วันที่7แล้ว ครึ่งทางแล้วทุกคน วันนี้เราจะทำการถ่ายหนังกันนะคะ ไม่ใช่หนังหรอก เป็นวิดีโอ present ตัวเอง 90 วิในวิชาตัดต่อวิดีโอของโรงเรียนนะคะ พูดรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องนะคะ อันนี้คือ screenplay นะคะ ที่เราจะเล่นกันก็คือจะเป็นบทของเพื่อนเอิญแล้วก็เอิญคุยกันนะคะ ซึ่งถามว่าเพื่อนเอิญคือใครนะคะ เพื่อนเอิญก็คือเอิญที่มีเวอร์ชั่นเสียงน่าฟังกว่านะคะ
Words, use easy words. So you don't have to translate, just tell me what it is.
นี่คือคนเหงานะคะ ที่ไปโรงเรียนเช้า ปกติจะมีอันนี้ที่ไปโรงเรียนเช้าเหมือนกันเป็นวันแรกที่เพื่อนจะได้ไปโรงเรียนนะคะยกเป็นเรา
ใช่
เพื่อนก็กำลังโทรหา
คือครบทุกคนแล้วอะมิมี่
ครบทุกคนในกลุ่มละ ทดลองเป็นยูทูบเบอร์นะอยากพูดอะไรกับคนดู
ยังไงอะอุดหนุน Naps Coffee ด้วยนะคะ
ขายของรอบที่1,800,000ของช่องเอิญเอลินนะคะ Naps Coffee อยู่ที่ไหนบอกเขาไป
อยู่กาญจนา
มีจุดขายอะไรทำไมต้องไปซื้อที่นั่นคะ
ที่แบบนอกจากจะได้กินกาแฟอร่อยแล้วก็แบบว่ายังได้แบบว่าชมวิวทิวทัศน์สวยๆซึ่งก็คือหน้าตาของตัวเอง
เราจะมาทำใบเสนอราคากันนะคะ เพื่อที่จะตกลงอย่างจริงจังว่าการแก้งานของฟรีแลนซ์ <laughs> อย่างเรา มันจะมีข้อตกลงยังไงบ้างนะคะ เราจะไม่ยอมอีกแล้วในการที่ลูกค้าจะเปลี่ยนขนาด 1920 x 1080 กลายเป็น 1:1 จ้างใหม่เถิดนะคะ ขอร้อง ถ้าเป็นอย่างนั้น
เมื่อกี้ก็พูดแบบ คุยเรื่องแบบอาหารแต่นายถูกคัดสรรไปหมดแล้ว
แน่นอนกูรู้
มาถึงแบบนายไม่ต้องเลือกอะไรแล้ว
ฉันรู้ โปรไฟล์สวยนะเพื่อน
จริงเหรอ
ต้นไม้เนี่ยสวยมากเลย
อ่ะอ่ะ จะร้องไห้
ล้อเล่น คนสวย คนสวย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่คือเพื่อนที่ไปโรงเรียนกัน
เข้ามาแต่ห้องนี้ได้ ถ้ามันไม่มีจริงๆและงานวิจัย ปรากฏว่า วัน
สู้ๆวันที่ 10 แล้วนะคะ ก็เป็นวันที่ 19 มกราคมประกาศผลสอบสัมภาษณ์นะคะ ไม่ว่าจะขั้นตอนไหนก็ตามในการทำ portfolio แล้วก็วิดีโอที่เป็นโจทย์ของมหาลัยที่ผ่านมาก็คือเห็นได้ว่าเติบโตขึ้นมากๆ แล้วก็ได้ความรู้มาเยอะมาก มันไม่มีอะไรสูญเปล่า ถ้าเกิดว่าผลจะออกมายังไงก็เสียใจได้ แต่ว่าต้องเดินต่อไปให้ได้ แล้วก็อย่าทิ้งความฝันเข้าใจไหม เฮ้ย ไม่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์อะ <laughs>
สายหรือเปล่า
ไม่วันนี้หนูมาเร็ว
กี่โมง ติดบัตรกี่โมง
8:20
โอเครอด
ใครยังไม่ได้ตอบครับ 12มาเลยเหรอ
ใครเอ่ย10คลิป 12อุ๊ย
สอง
<laughs> ของลูก
เอ้าคนแรกของใครเอ่ย
ค่ะตัดมาอีกทีวันที่ 11 เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่รู้เมื่อวานว่าไม่ติดสัมภาษณ์นะคะ ก็คือวางแผนเดินหน้าต่อนะคะ ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไป ปั่นงาน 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 ความล้มเหลวมันบอกเราว่าให้เรายื่นต่อนะคะ
มุมฉากแบบเนี้ยเกิด
วันที่ 12 นะคะ ก็วันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านนะคะ ยังไม่ครบ 14 วัน แต่ว่าต้องออกไปฉีดวัคซีน booster dose นะคะ เราจะมาทำเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น TCAS กันต่อนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดรับสมัครรอบ admission ซึ่งเอาจริงๆ ไม่คาดหวังเลยรอบเนี้ย เพราะไม่เคยเตรียมตัวอะไรเลยนะคะ แล้วก็เลือกย่านที่ใกล้บ้านที่สุดนะคะ เย้วันสุดท้ายของการกักตัวนะคะ วันที่ 14 ก็วันนี้ก็จะพูดจบคลิปไปเลย เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเตรียมตัวสอบแบบ non stop นะคะ ปีที่แล้วที่เราตัดต่อแบบ non stop แต่ปีนี้ติวสอบแบบ non stop นะคะ ชีวิตเลือดนักสู้มันก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆปีนี้คิดว่าจะ plan แบบทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะ แต่เส้นทางชีวิตมันก็ทำให้เราต้องแบบว่าหักเรียวนะคะ ถ้าคิดถึงกันก็ดูคลิปเก่าไปก่อนนะคะ แล้วก็จะทยอยปล่อยคลิปที่เคยทำไว้แล้ว แต่สำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ ก็เจอกัน เมษาเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในทุกๆเรื่องนะคะ และเจอกันใหม่ บ๊ายบาย